สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ในสภาวะความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนำมาซึ่งเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรซึ่งกันและกันเนี่ยอย่าง ต่อเนื่องก็เลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกกันว่าวิกฤตอาหารโลกเวลานี้เนี่ยครับทำให้หลายภูมิภาคของโลกนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตอาหารขาดแคลนหรือว่าอาหารนั้นน้อยกว่าความต้องการของประชากรโลกนั่นเองนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้ากลับไปดูเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นเนี่ยมีรายงานข่าวนะครับว่าจีนนั้นเนี่ยได้มีการดำเนินการในการทดลองที่จะปลูกข้าวในทะเลทรายในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยที่การปลูกข้าวนั้นเนี่ยครับจะเป็นการปลูกข้าวสายพันธุ์ใหม่แล้วก็ที่น่าแปลกกว่านั้นจะใช้น้ำทะเลเนี่ยครับมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวเรื่องนี้เนี่ยครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าการปลูกข้าวกลางทะเลทรายในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นไม่ได้มีแค่ทะเลทรายเท่านั้นแต่เพราะว่ามีแปลงนาข้าวเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับโดยเบื้องต้นนั้นจะมีการทดลองปลูกเนี่ยหกร้อยไร่ด้วยกันและปรากฏว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเวลานี้จีนนั้นได้ประสบความสำเร็จกับการทดลองเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับโดยเป็นการทดลองปลูกข้าวเป็นสายพันธุ์ที่แปลกนั่นก็คือสามารถที่จะพัฒนาหรือว่ารักษาหล่อเลี้ยงต้นข้าวด้วยการใช้น้ำทะเลนะครับโครงการที่ประสบความสำเร็จนี้เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็บริษัทในประเทศจีนที่มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวน้ำทะเลโดยทางด้านหยวนลองปิงนะครับซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งพันธุ์ข้าวลูกผสมของจีนเนี่ยครับได้มีการพัฒนาวิธีการปลูกข้าวในทะเลทรายอยู่นานหลายปีในที่สุดนั้นก็ประสบความสำเร็จทะเลทรายซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะปลูกผลไม้หรือว่าปลูกอะไรขึ้นมาได้นะครับล่าสุดนั้นสามารถปลูกข้าวได้ผลผลิตมากถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่จากความสำเร็จนี้เนี่ยต่อยอดและก็มีการวางแผนปลูกข้าวล็อตแรกเพื่อทดสอบตลาดแล้วนะครับจำนวนหกร้อยไร่ด้วยกันทั้งนี้เชคมูฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมนะครับเจ้าผู้ครองนครดูไบแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็บอกว่าเขาจะขยายการปลูกข้าวให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าจะมีพื้นที่เขียวๆกลางทะเลทรายที่ปลูกข้าวมากถึง ห้าล้านสองแสนไร่ด้วยกันหรือราว แป หมื่นสามพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้พื้นที่เพาะปลูกข้าวไฮบริดในประเทศจีนได้เพิ่มขึ้นถึง สิบสามจุดสาม ล้านเฮกเตอร์ขณะที่พื้นที่เพาะปลูกรวมในต่างประเทศนั้นอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านเฮกเตอร์นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับว่า จากประเทศที่เคยขาดแคลนอาหารประชากรอดอยากผลิตข้าวไม่พอกินจนต้องอพยพเนี่ยไปแสวงหาโอกาสในต่างแดนปัจจุบันนั้นจีนกลายเป็นประเทศที่ผลิตข้าวได้มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกและก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นเนี่ยครับก็ได้มีการจัดอันดับให้จีนเป็นประเทศที่สามารถลดการขาดแคลนอาหารได้มากเป็นอันดับสองของโลกในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาโดยสามารถลดจำนวนผู้ขาดแคลนอาหารได้ถึง ห้าสิบแปด ล้านคนภายในเวลาเพียงแค่ สิบ ปีเท่านั้นนี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับที่จีนนั้นมุ่งมั่นในการพัฒนาแล้วก็ไม่ได้พัฒนาเฉพาะในประเทศของตัวเองแต่ว่ามุ่งมั่นพัฒนานั้นเนี่ยครับแล้วก็แบ่งการพัฒนานี้ไปทดลองในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกข้าวในพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็ใช้น้ำเค็มเนี่ยครับในการนำมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนี่ก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับเกาะติดแล้วก็ติดตามช่อง THA Internews โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งเนี่ยครับเพื่อเตือนให้ท่านได้รับข่าวสารดีๆจากช่อง THA Internews ในทุกๆวันครับ